วันเกิดคือวันที่เราได้มีโอกาสได้สร้างอิสรภาพให้กับชีวิตของเราในระดับที่สูงที่สุดคืออิสรภาพแห่งดวงจิตของตัวเราเอง เราทุกคนเกิดมา เพื่อสร้างอิสรภาพให้กับดวงจิตของตัวเรา ทุกเรื่องราวที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเป็นเพียงด่านทดสอบใจของเราว่าเราจะผ่านฐานที่เราทดสอบ จิตใจของเราที่เราจะได้ยกระดับใจของเราให้สูงขึ้นเพื่อไปสู่ การสร้างให้สนามจิตของเราสนามพลังงานภายในของเรา บริสุทธิ์ได้มากแค่ไหน เมื่อเราสามารถสร้างให้ดวงจิตของเราบริสุทธิ์ ไม่มีพันธนาการของห่วงโซ่พลังงานเชิงลบที่เราสร้างผ่านการปล่อยพลังงานลบออกสู่สนามพลังงานไปเชื่อมโยงกับสรรพสิ่งรอบตัวและผู้คนรอบตัว ที่ก่อให้เกิดสัญญาพลังงานเชิงลบที่เราต้องกลับมารับ ผลของทุกๆพลังงานที่เราสร้างด้วยตัวเราเอง เมื่อเราเป็นอิสระต่อพันธนาการเชิงลบทั้งปวง เราก็จะมีอิสรภาพที่เราจะเป็นโดยที่เราไม่ต้องตกอยู่ภายใต้กฎแห่ง แรงดึงดูดที่เราต้องกลับมารับผลเชิงลบของพลังงานลบที่เราสร้างอีกต่อไป เราเลือกได้ว่าเราจะคงอยู่ในสถานะที่เป็นอิสระทางใจ อิสระต่อทุกพลังงานรอบตัว อิสระต่อทุกพลังงานกระทบรอบตัว อิสระในใจเราเอง หรือเราจะเลือกที่จะเชื่อมโยงกับสรรพสิ่งรอบตัว กับแหล่งพลังงานรอบตัว กับสนามพลังงานรอบตัว ด้วยพลังงานดีที่สร้างจากจิตอันบริสุทธิ์ของเราเพียงเท่านั้น เพราะฉะนั้น ทุกๆสถานการณ์ที่เกิดขึ้น มันเป็นเพียงภาพสะท้อนของพลังงานที่เราเคยสร้าง หน้าที่ของเราคือการมีสติ ไม่ตอบโต้ต่อสถานการณ์เชิงลบ เพื่อการสร้างขั้วพลังงานลบให้ฝังในสนามจิตของเรา และฝังในสนามพลังงานรอบตัวของเราเพิ่มขึ้นอีก แต่ให้เราสร้างพลังงานดีสูงสุด พลังงานดีคุณภาพบริสุทธิ์ และมีความเข้มข้นสูงสุด ในการเข้าทดแทนทุกพลังงานที่ใช้เชื่อมโยงกันกับตัวเรา บนการสื่อสารที่ดี สร้างพลังงานดีสูงสุดจากการให้ที่ดี บนการสื่อสารที่ดี ด้วยจิตที่เมตตา ด้วยจิตที่เข้าใจในการปรากฏขึ้นของทุกสรรพสิ่ง ภายใต้กฎแห่งพลังงานที่ใช้สร้างชีวิตของเรา เมื่อเราเข้าใจ อย่างถูกต้อง เราจะไม่ตอบโต้ แต่เราจะเข้าใจว่าทุกสรรพสิ่งปรากฏขึ้น เป็นผลของการเชื่อมโยงของพลังงานเพียงแค่ แต่ละขณะแต่ละขณะ และทุกสรรพสิ่งก็สามารถแปรเปลี่ยนสภาพ ไปตามพลังงานที่เราสร้างใหม่ ไปตามคุณภาพพลังงานที่เราเติมเข้าไปในสมการความสัมพันธ์ที่ใช้เชื่อมโยงกับสิ่งต่างๆใหม่ สรรพสิ่งปรากฏขึ้นตามคุณภาพพลังงานที่ใช้เชื่อมโยงกัน ตามรูปแบบการกระทบที่สร้างการปฏิสัมพันธ์ต่อกัน ทุกอย่างสามารถแปรเปลี่ยนไปในแต่ละขณะเวลา ไม่มีสิ่งใดเลยที่คงอยู่ในสภาพเดิมได้ตลอดไป เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำคือการที่เรามีอิสรภาพทางใจ มีอิสรภาพทางดวงจิตของเรา ที่เราจะเป็นอิสระต่อทุกพลังงานรอบตัว เราจะเป็นอิสระได้ เราต้องไม่สร้างใหม่ และสร้างแต่พลังงานดีอันเข้มข้นบริสุทธิ์สูงสุด เพื่อให้เรากลายเป็นสนามพลังงานดีชั้นเลิศ กลายเป็นแม่เหล็กที่มีคุณภาพดีชั้นเลิศ ที่ดึงดูดแต่ทุกสรรพสิ่งที่ดีงาม ที่มีคุณภาพเดียวกันกับพลังงานดี คุณภาพของพลังงานดีที่เราสร้างให้เกิดขึ้นได้ ด้วยเครื่องกำเนิดพลังงานภายในของตัวเราทุกคน นั่นคือจิตของเรานั่นเอง ขอให้ทุกคนที่ได้เกิดมาในครั้งนี้ มีความสุขสูงสุดในชีวิตทุกๆขณะ และสามารถเดินในเส้นทางสู่การสร้างอิสรภาพให้กับดวงจิตของตัวเอง ได้สำเร็จทุกคนนะคะ Happy Birthday ค่ะ ขอให้มีความสุขมากๆค่ะ Vivian the Wisdom Queen.